ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นลิน วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ ศูนย์ ฟัน ศูนย์ ศูนย์ สามตัว สี่ สี่ ศูนย์ เจาะ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ หกศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม และ หนึ่งห้า ชุดสามตัว สาม ศูนย์ สอง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นลินมารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ